สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2025 กันอีกครั้งนะครับ ความเชื่อเพียงอย่างเดียวโดยไม่มีการกระทำ ก็เป็นความเชื่อที่ไร้ประโยชน์ ในพระธรรมยากอบบทที่ 2 ข้อที่ 14 และ 17 ได้บอกว่า พี่น้องทั้งหลาย ถ้าคนหนึ่งอ้างว่ามีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้า ในพันธสัญญา แต่ไม่สำแดงเป็นการกระทำตามเงื่อนไขในสัญญา จะมีประโยชน์อะไร ความเชื่อด้วยปากเฉยๆแบบนี้ จะช่วยเขาให้รอดทางวิญญาณ พ้นจากหนี้บาปได้หรือ ความเชื่อด้วยปากเฉยๆในพันธสัญญาเพียงอย่างเดียว โดยไม่มีการกระทำตามเงื่อนไขในสัญญา ก็เป็นความเชื่อที่ไร้ประโยชน์ อาจารย์ยากอบหมายความว่าอะไร ทั้งๆที่พระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่บอกว่า ความรอดเป็นของขวัญจากพระเจ้า เป็นพระคุณที่พระเจ้าให้เราเปล่าๆ ไม่เกี่ยวอะไรกับการกระทำทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้มีใครอวดได้ พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งบนไม้กางเขน ได้ชำระล้างบาปให้กับเรา ทั้งบาปในอดีต บาปที่ทำในปัจจุบัน และบาปที่เราจะทำในอนาคตด้วย ชำระเราจนขาวสะอาดบริสุทธิ์ เป็นผู้ชอบธรรมเหมือนพระองค์ตลอดไป ไม่มีผู้ใดหรือสิ่งใดสามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้เลย ที่อาจารย์ยากอบได้พูดไว้ว่า ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็ไร้ประโยชน์ หมายถึงเชื่อด้วยปากเฉยๆในพันธสัญญาของพระเจ้า แต่ไม่กระทำตามเงื่อนไขที่พระเจ้าบอกไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์ คือเชื่อเฉยๆในพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ผ่านทางพระเยซู ว่าจะไถ่มวลมนุษยชาติให้รอดพ้นจากโทษของความบาปและความตาย และพระเยซูคริสต์ได้กระทำสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขน เชื่อด้วยปากแค่นี้ไม่พอ แต่ต้องกระทำตามเงื่อนไขที่พระเจ้าทรงระบุไว้ คือพระเจ้าบอกให้วางใจ เปิดใจยอมรับ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดส่วนตัวของเรา นี่คือเงื่อนไขในสัญญาที่เราต้องทำตาม ถ้าเราทำตามเงื่อนไขนี้ ความเชื่อด้วยปากเฉยๆของเราก็เกิดผลกลายเป็นความเชื่อศรัทธาในใจ ทันทีที่เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็ได้นำเราเข้าสู่กระบวนการการบังเกิดใหม่ เข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้า เข้ามาเป็นลูกของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความเชื่อศรัทธาทันที เราทำแค่อย่างเดียวคือ เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาปเท่านั้น แล้วพระเจ้าจะประทานความเชื่อศรัทธาเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเข้ามาในวิญญาณและใจใหม่ของเรา พร้อมกับการบังเกิดใหม่เป็นลูกแห่งการเชื่อฟัง จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลย พระเจ้าจะเป็นผู้ดูแลเองทั้งหมด เขาจึงเรียกว่าพระคุณ อาจารย์ยากอบบอกว่า ราหับเชื่อในพระเจ้า และเธอเปิดประตูต้อนรับผู้สอดแนม ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้น เพราะเธอเชื่อพระเจ้า แล้วอับราฮัมล่ะ เขาถวายอิสอัค ทำไมเขาถึงถวาย เพราะเขาเชื่อพระเจ้า ราหับเปิดประตูเพียงครั้งเดียว อับราฮัมถวายอิสอัคเพียงครั้งเดียว นี่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำดีตลอดชีวิต หรือการทำบุญให้เยอะๆ แต่มันเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งเดียวที่แสดงออกถึงความเชื่อที่แท้จริง ยากอบยังพูดถึงพวกวิญญาณชั่วว่า พวกวิญญาณชั่วทั้งหลายก็เชื่อ แต่เป็นความเชื่อที่ตายแล้ว เป็นความเชื่อที่ไม่สามารถช่วยให้รอดได้ เพราะไร้การกระทำ คือไม่ยอมจำนนต่อองค์พระเยซูเจ้า พระเยซูตรัสว่า นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดเปิดประตู เราจะเข้าไปในบ้านของเขา นี่คือสิ่งที่ยากอบกำลังพูดถึง ความเชื่อที่มีการกระทำคือ เปิดประตูต้อนรับพระเยซูคริสต์ อับราฮัมถวายอิสอัค แล้วเราทำอะไร เราถวายตัวเองต่อพระเจ้า พระเยซู ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าไม่สามารถช่วยตัวเองได้ มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่ช่วยได้ และข้าพเจ้ายอมให้พระองค์ช่วย นี่คือความเชื่อที่ช่วยให้รอด นี่คือความเชื่อที่ชอบธรรม นี่คือสิ่งที่ยากอบกำลังพูดถึง คือความเชื่อที่มีการกระทำที่ช่วยให้รอด พระเจ้าอวยพรครับ